มี Isuzu mu7 นะคะ ปี 2006 เครื่อง 3,000 สีฟ้ารถบ้านนะคะ ผิวพรรณภายนอก รอบคันนะคะจะเป็นสีฟ้า มีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะคะ ก็จะเป็น ชิ้นกันชนหลัง ที่เป็นริ้วรอยนะคะ ขีดข่วนทั่วไป เดี๋ยวมาดูกันด้านในนะคะ สำหรับด้านท้าย นี่นะคะ ได้รถบ้านสภาพเดิมนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ พับได้ มีแอร์ราวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ ด้านหน้ากัน มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ด้านในนะคะ จะเป็นลายไม้ เบาะหนังอย่างที่บอกไปนะคะ ซอกน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายมององศาด้านหน้า เกียร์ออโต้ขับ2นะคะ จอเป็น DVD ทัชสกรีนนะคะ มีรองรับ USB SD card ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแอร์หลังนะคะ สำหรับฝั่งคนขับนะคะ ที่เห็นเลยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะคะ นี่นะพวก เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะคะ